สวัสดีคุณ เอฟ ซี ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ คุณ เอฟ ซี เห็นไหมคะป้าอรตัดมาแล้วนะคะฝรั่ง ตัดจากจากถุงแล้วนะคะ เปิดให้คุณ เอฟ ซี เห็นเห็นหน่อย ลูกฝรั่งป้าอรนะคะเนี่ยนะคะ แต่ละลูกนะคะ ก็มีลูกหนึ่งนะคะ โดนน้ำฝนเนาะ เน่านะคะ อีกสามลูกก็สวยนะคะโชว์ให้คุณ เอฟ ซี ได้เห็นหน่อย ป้าอรก็กำลังเดินนะคะ เดินเดินดูอยู่ เดินดูเพื่อที่จะตัดอีกนะคะ มาเลยมาเลยตามมาเลย เพราะว่าเห็นหลายลูกอยู่นะคะ พอตัดแล้ว เพราะว่าก็ห่อนานแล้วนะคะห่อนานแล้วนี่นะคะ ห่อนานแล้ว พร้อมที่จะกินแล้ว นี่นะคะ อันนี้ก็พอกินแล้วนะคะ หกสิบวันเนี่ย เลยหกสิบวันแล้วป้าอรคิดนะคะ <laughs> วันนี้ป้าอรก็จะตัดแล้ว นี่นะคะ ลูกฝรั่งป้าอร นี่ค่ะ ก็ลูกสวยนะคะ ลูกสวย สวยเหลืองอร่อยเลยนะคะ คุณ เอฟ ซี ป้าอรก็จะตัดเลยนะคะ ชึบเลยนะคะ นี่นะคะ แข็งฟึกเลยนะคะ คุณ เอฟ ซี ก็นี่อีกลูกนึงนะคะ เพราะว่านานแล้วที่ห่อไว้ ก็จะได้ออกลูกใหม่ เราก็จะได้ห่อใหม่นะคะ วันนี้ก็ป้าอรก็ กำลังจะห่อนะคะ จะเดินห่อฝรั่ง ก็อย่าลืมนะคะ เข้ามาดูคลิปป้าอรนะคะ วันนี้อยู่ที่สวนฝรั่ง นี่นะคะ ลูกนี้ก็ใหญ่มากเลยนะคะ นี่ค่ะ อายุได้แล้วนะคะ นี่ค่ะ ลูกเบลอเลย น่ากินมากเลยนะคะโน่นค่ะ คุณ เอฟ ซี โอ้โห ลูกนี้คงจะได้ครึ่งโลนะคะ คุณ เอฟ ซี สำเร็จแล้วนะคะ คุณ เอฟ ซี เดี๋ยวป้าอรขอตัดก่อนนะคะ ชึบ นี่นะคะ คุณ เอฟ ซี นี่แน่ ลูกเบอร์เลอเลย เดี๋ยวจะไปให้ปู่ของย่าพากินนะคะ นี่นะคะ ก็ใส่ถุงไว้เลยนะคะ ลูกนี้ก็ ถือว่า พอกินแล้วเนาะหรือว่ายังไงเนาะ นี่ค่ะ
ยังเนี่ย
ยังเนาะ
อืมเก็บไปก่อน
ยังไม่พอกิน เดี๋ยวปล่อยไว้ก่อนนะคะ
ไม่พอเก็บ
คุณ เอฟ ซี ลูกยังน้อยอยู่นะคะ ก็โอเคนะคะ ตรงนี้ได้สองลูกแล้ว เดี๋ยวไปดูตรงนี้นะคะ ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ ก็มาของนี้ คิดว่าคงจะได้อายุแล้วนะคะ เพราะว่าป้าอรก็ห่อตามภาษาป้าอรห่อนะคะคุณ เอฟ ซี เนี่ยนะคะ ดูเลยนี่นะคะ เปิดออกแล้ว โอ้โห ลูก ลูกสองนะคะ ลูกคู่นะคะ ลูกคู่ ห่อตามมีตามเกิด ถุงพลาสติกเอาคือแก่ยากแค่บาทนี่ พ่อแม่พี่น้องฟังไป ขออนุญาตนะคะ โอ้ได้แล้ว ลูกใหญ่นะคะ ลูกใหญ่คงได้หกสิบวันแล้ว พอกินแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะโดนแสงหน่อยๆนะคะคุณอีซีแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ โอ้ นี่นะคะ ลูกฝรั่งป้าอร นี่นะคะ คิดว่าพอกินแล้ว อันนี้โดนแสงหน่อยๆนะคะ แสงหน่อยๆ นี่นะคะ โดนแสงหน่อยๆ เราปาดออกหน่อยหนึ่งก็ได้กินได้แล้วนะคะ โอ้ลูกนี้สวยมากเลย นี่นะคะ ก็โอเคนะคะคุณ เอฟ ซี สวย สวยอลังการ กระดาษนี่เราก็เอาไปใช้ห่อใหม่ก็ได้นะคะ ก็ ประหยัดนะคะเนาะ ก็อีกต้นนี้นะคะ มาดูต้นนี้นะคะ ต้นนี้ ก็คิดว่าพอตัดแล้วนะคะ พอตัดแล้ว เหลืองแล้วนะคะ เหลืองแล้ว หกสิบวันได้แล้ว โอ้ ใช้ถุงนั่นด้วยนะคะ โอ้ ผิวโดนแสงนะคะ โดนแสง ก็แข็งปึ๊กนะคะ แข็งปึ๊ก ไม่เน่านะคะ ไม่เน่า แข็งปึ๊ก ป้าอรคิดว่าโดนแสงนะคะ แสงแดดนะคะ ตัดเลย นี่นะคะ คุณ เอฟ ซี นี่นะคะ ฝั่งนี้ก็สวยนะคะ สวย ก็ตรงนี้ก็โดนแสงหน่อยๆนะคะ เราเอามีดเฉือนออกก็กินได้นะคะ คุณ เอฟ ซี หมากฝรั่งนะคะ ไร้เม็ดนะคะฝรั่งกิมจูของป้าออนนะคะ วันนี้นะคะ หิ้วไปให้คุณ เอฟ ซี ได้เห็นหน่อยวันนี้ปิดไปตัดไปกี่ลูกวันนี้ทั้งหมดกี่ลูก เอาไปรวมกันเลย ประมาณโลสองโลได้นะคะ วันนี้นะคะ
เก้าลูกแม่ ได้เก้าลูก ทั้งหมดแล้วเก้าลูก
ถ่ายแล้วใช่ไหม ถ่ายยังใช่ไหม ถ่ายคุณ เอฟ ซี เห็นแล้วใช่ไหมเออ ได้เก้าลูกนะคะ แอดมินป้าออนบอกว่าได้เก้าลูกนะคะ นี่แต่ลูกสวยๆเน่าไปหนึ่งลูกนะคะคุณ เอฟ ซี ก็กินได้นะคะ ก็โอเคค่ะวันนี้นะคะฝรั่งป้าออนนะคะ ทั้งหมดเก้าลูกนะคะกำลังดีนะคะ ถ้าเอาไปชั่งก็ประมาณสองโลนะคะคุณ เอฟ ซี คลิปนี้ป้าออนก็ขอบคุณนะคะขอบคุณคุณ เอฟ ซี นะคะ ดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าออนพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ป้าออนนะคะสู้ต่อไปนะคะ นี่นะคะผลผลิตนะคะออกมาเรียบร้อยแล้ว ลูกฝรั่งกิมจู ที่ท่านผู้ใหญ่นะคะ ส่งมาให้ป้าออนปลูกนะคะผลผลิตออกมาแล้วนะคะนี่นะคะ สามลูกเนี่ยก็ได้โลแล้วนะคะทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะเนี่ยค่ะ